ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอยู่มากสำหรับเหตุการณ์การเสียชีวิตของนักแสดงชื่อดังแตงโมนิดาที่ถูกรื้อคืนมาสอบสวนอีกครั้งจนลากหลายคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเดียวกันเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาถูกสังคมตั้งข้อสงสัยว่าควรต้องออกมาให้ข้อมูลกับ DSI เพิ่มเติมหรือไม่จนด้านหนุ่มเบิร์ดได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ว่า DSI ยังไม่ได้เรียกเข้าไปตนยินดีเข้าไปให้ข้อมูลกับทาง DSI เป็นอย่างมากตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดโมอมีนาน้องสาวร่วมวงการคนสนิทของแตงโมนิดาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเผยถึงสภาพจิตใจของหนุ่มเบิร์ดหลังถูกสังคมมองว่าไม่ออกมาช่วยเหลือแฟนโดยโมเผยว่า เพิ่งคุยกันค่ะถ้าจะให้หนูพูดแทนความรู้สึกหนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรกเวลาพี่เบิร์ดโดนเรียกจากเจ้าหน้าที่สภ.นนทบุรีหนูก็เป็นคนพาไปทุกครั้งเขาจะให้ความร่วมมือเสมอแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหนเรียกทางพี่เบิร์ดไปเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่บุคคลอื่นไม่เห็นว่าเขาทำอะไรบ้างเขาไปที่โบสถ์บ่อยมากนะคะหนูเชื่อว่าตั้งแต่พี่ยังอยู่จนพี่ไม่อยู่พี่เบิร์ดยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อยู่ซึ่งหนูเข้าใจว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้อาจจะเสพแบบอื่นมา แล้วเข้าใจเขาผิดแต่หนูอยากให้เข้าใจพี่เบิร์ดจริงๆว่าเขาเต็มที่แล้วทุกวันนี้สิ่งที่พี่เบิร์ดทำอยู่ดูแลคนแก่อยู่ที่บ้านเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติของเขากว่าผู้ชายคนหนึ่งจะ move on ได้มันยากมากเลยนะหนูแค่เป็นคนใกล้ตัวหนูยังรู้สึกทั้งหนูแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลอุ้ยหญิงหรือทุกคนก็ move on กันยากแล้วกับพี่เบิร์ดหนูบอกเลยว่าเขาทำใจได้ยากมากพอวันนี้มีคนไปว่าเขาแน่นอนเขาเสียใจเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาทำหน้าที่แฟนได้ดีจนถึงทุกวันนี้แล้วซึ่งโมก็ให้กำลังใจว่าเข้าใจแหละว่าคนอื่นไม่เห็นแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า ราทำอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าหวังดีหวังร้ายพฤติกรรมเราเป็นยังไงเรารู้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนจะรู้เอง แสดงว่าตอนนี้เบิร์ดก็ไม่สบายใจใช่ค่ะเขาเสียใจทำไมทุกคนถึงมองเขาแบบนั้นทุกคนอาจไม่ได้เห็นอีกมุมของเขาหรือเปล่าแต่เชื่อโมเถอะค่ะเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดเรื่องที่เขามีแฟนใหม่ไม่ใช่เรื่องเดียวใช่ไหม ไม่จริงค่ะพี่เบิร์ดยังอยู่บ้านปกติยังดูแลบ๊วยยังดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านแล้วก็ไปหาพี่ที่โบสถ์เขาไปของเขาเงียบๆตลอดค่ะเขาสนิทกับคนที่เมโทดิสเพราะเวลาหนูไปหนูก็จะพูดคุยกับแม่แม่เอาอาหารน้องแมวไปบริจาคพี่เบิร์ดไปทำบุญไปบริจาคเงินที่โบสถ์บ่อยมากนะคะที่มีข่าวบอกว่าเบิร์ดรู้จักกะ บอคนบนเรือถ้าจะให้พี่เบิร์ดรู้จักก็รู้จักแค่พี่กระติกเพราะเขาไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายงานพี่โมอยู่แล้วเขาให้เกียรติพี่เรามากๆงานก็คืองานส่วนตัวก็คือส่วนตัวซึ่งตอนนั้นพี่กระติกเป็นผู้จัดการส่วนตัวมันแน่นอนอยู่แล้วที่พี่เบิร์ดจะต้องรู้จักจริงๆพี่เบิร์ดก็มีเหตุผลที่ไม่ออกมาพูดนะคะเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบเดี๋ยวจะบานปลายเดี๋ยวจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่หรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งเขาไม่รู้จะพูดยังไงเราเข้าใจเขาเพราะเขาไม่ใช่คนในสื่อเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงเข้าใจว่าเขาก็คงกดดันคงเสียใจจริงๆอยากให้ คนมองพี่เบิร์ดอีกมุมหนึ่งว่าเขาทำเต็มที่จริงๆหนูการันตีได้ในส่วนของคดีโมก็ยังเชื่อในกระบวนการต่างๆกฎหมายเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายศาลอัยการผู้พิพากษาโมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานและที่ไปที่มาการที่พวกหนูเงียบกันพวกหนูไม่ออกมาพูดอะไรคือเจ้าหน้าที่เขาทำงานหนูไม่อยากออกมาอยู่ไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์เราให้เกียรติการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายดีกว่า ไม่ใช่หนูไม่เชียร์ไม่ใช่หนูไม่ให้กำลังใจหนูพยายามลุ้นว่าอะไรก็ได้ให้ยุติธรรมกับพี่เราอะไรก็ได้ให้มันสมศักดิ์ศรีกับคนชื่อแตงโมนิดาภัทธิดาพัชรวีรพงศ์ตอนที่พี่เขาอยู่ในเรื่องของข่าวเอ่ยโมว่ามันก็มากพอแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เขาไม่ได้อยู่โมแค่อยากให้ทุกคนให้เกียรติพี่เขาหน่อยให้เขาไปให้สมศักดิ์ศรีของนักแสดงในวงการบันเทิงของนางเอกแถวหน้าในวงการบันเทิงจริงๆเรารู้แหละว่าโอเครูปนี้นะออกมาต่างๆนานาซึ่งถ้ามันต้องอยู่ในสำนวนจริงๆก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ให้มันอยู่ในสำนวนจริ งองยิ่งนำออกมาเผยแพร่ยิ่งไม่สมศักดิ์ศรีพี่ให้เขาไปจากเราแบบสวยๆเถอะค่ะให้มันสมเกียรติกับชื่อพี่เขาหน่อยพี่เบิร์ดทุกวันนี้แค่พี่ไม่อยู่เขาก็ใจบอดมากพอแล้วถ้าเขาจะต้องมานั่งรับรู้ภาพนั้นภาพนี้อีกผู้ชายคนหนึ่งมันจะทอนอได้มากขนาดไหนเวลาใครจะส่งอะไรให้พี่เขาดูเขาเจ็บปวดแล้วก็เสียใจมากจริงๆแล้วเขาทำหน้าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งได้ดีมากๆแล้วมากๆจริงๆค่ะทุกคนให้เกียรติพี่โมกันดีกว่าให้เขามีแต่ภาพสวยๆมีแต่ภาพที่เขายิ้มให้พวกเราทุกครั้งที่โมไปโบสถ์ต่อให้โมเศร้าขนาดไหนโมไปถึงหน้าอธิโมจะยิ้ม ให้เขาเห็นว่าเรามีแต่รอยยิ้มให้เขาดีกว่าเรื่องที่เหลือมันคือเรื่องของเจ้าหน้าที่อัยการผู้พิพากษาให้เขาทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเราควรให้เกียรติเขาจริงๆค่ะ